ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.อภิชัย พลชัยครับสังกัดสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์ประยุกต์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ รางวัลที่ได้รับในปีนี้คือรางวัลอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่ดีเด่นปีพ.ศ. 2566 ครับ บทบาทแรกๆก็จะเป็นงานสอนครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นการทำวิจัยแล้วก็บริการวิชาการครับส่วนความประทับใจในมิติของงานสอนก็จะเป็นการนำเอางานวิจัยของเราครับมาพัฒนาเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับแล้วก็นำไปเป็นอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนนะครับให้น้องๆนักศึกษาในหลักสูตรระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทได้ใช้งานครับซึ่งอุปกรณ์ที่ทำขึ้นมาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ในช่วงที่มีโควิดระบาดครับ น้องๆนักศึกษาไม่สามารถมาทำการทดลอง ในมหาลัยได้นะครับเราจึงใช้วิธีการส่งชุดทดสอบพวกนี้ครับไปตามบ้านหอพักครับทำให้น้องๆเนี่ยไม่ได้ ขาดประสบการณ์การใช้ชุดทดสอบหรือขาดประสบการณ์การทำปฏิบัติงานครับปฏิบัติการครับ ถ้าพูดถึงโอกาสที่ ในการทำงานนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์และก็มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ให้เนี่ยครับอย่างแรกก็จะเป็นโอกาสในการทำงานวิจัยในแง่ของทุนวิจัยนะครับที่สนับสนุนนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับให้สามารถตั้งตัวและสามารถทำวิจัยในสิ่งที่เราต้องการจะทำได้นะครับในส่วนที่2คณะวิทยาศาสตร์ ก็มีกระบวนการที่เป็นระบบอาจารย์พี่เลี้ยงครับตรงนี้ก็คอยสนับสนุนอาจารย์รุ่นใหม่นะครับที่จะทำให้เรามีแทร็กหรือมีแนวทางในการที่จะเติบโตเป็นนักวิจัยในรุ่นกลางและรุ่นโตถัดไปได้นะครับหมายถึงว่าทำให้เราสามารถทำงานวิจัยได้ง่ายขึ้นมีที่ปรึกษานะครับทั้ง อาจารย์ในมุมของการเรียนการสอนด้วยนะครับในมุมของการทำวิจัยด้วยครับจุดเริ่มต้นเริ่มตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2559 ครับที่เข้ามาทำงานเป็นอาจารย์ตอนแรกๆครับชุดทดสอบเนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากไอเดียของผมเองครับแต่เกิดจากการที่ เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานณตอนนั้นนะครับเขาต้องการชุดทดสอบที่จะไปทดสอบ ยาตัวหนึ่งที่ยังไม่มีชุดทดสอบในการใช้งานครับตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นของโจทย์วิจัยจากผู้ต้องการจริงๆหรือผู้ใช้งานจริงๆนะครับส่งตรงมาที่เราครับหลังจากได้โจทย์วิจัยตรงนั้นเราก็ตั้งหลักนะครับวางแผนทำวิจัยนะครับแล้วก็ ผ่านการดูแลสนับสนุนของอาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็อาจารย์ผู้ใหญ่ในคณะวิทยาศาสตร์และก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ develop เป็นโครงการวิจัยแล้วก็พัฒนางานวิจัยนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับจนได้มาเป็นชุดทดสอบที่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต่อยอดโดยการรับทุนวิจัยจาก วช.นะครับเพื่อเอาองค์ความรู้ที่ได้นั้นไปถ่ายทอดให้กับศูนย์พิสูจน์หลักฐาน ซึ่งเป็นคนให้โจทย์เรามานะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดไปทั่วประเทศครับส่วนในมิติของงานวิจัยที่รู้สึกประทับใจครับก็ เนื่องจากว่าได้รับโอกาสในการทำงานวิจัยทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ครับมุ่งเน้นในแง่ของการพัฒนาชุดทดสอบหรืออุปกรณ์ตรวจวัดแบบพกพาได้นะครับตรงนี้ก็ได้ทำชุดทดสอบการตรวจวัดพวกยาเสพติดนะครับยาที่ใช้ในทางที่ผิดนะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ ก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจพิสูจน์หลักฐานหรือ โรงเรียนต่างๆในแง่ของการนำมาเป็นอุปกรณ์ใช้ในการป้องกันป้องปราม การใช้ยาในทางที่ผิดหรือลดการใช้ยาเสพติดครับนี่ก็คือเป็นส่วนที่เรารู้สึกประทับใจที่ว่าในมิติของการทำงานวิจัยครับก็ในมิติของการสอนนะครับก็จะเป็นการตอบรับจากนักศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจการเรียนการสอนนะครับมากขึ้นผ่านการทำปฏิบัติการนะครับหรือผ่านการใช้ชุดทดสอบนั้นนะครับ ก็จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้การเรียนการสอนไม่ได้น่าเบื่อเหมือนเมื่อก่อนที่มีการบรรยายเพียงอย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้นครับส่วนในมุมของผู้ใช้งานจริงนะครับก็เป็นการตอบโจทย์ ของ ผู้ใช้งานเลยนะครับคือเป็นการสนับสนุนคู่มือหรืออุปกรณ์นะครับสามารถที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานนะครับชุดทดสอบนั้นได้ตรงเป้านะครับตรงจุดประสงค์ที่เขาต้องการครับ ถ้าพูดถึง ความเหมือนหรือต่างกันใน3มิติใช่ไหมครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวก็มีความ แตกต่างกันอยู่บางส่วนนะครับแล้วก็มีความเหมือนกันอยู่บางส่วนถ้าในแง่ของการสอนเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าการสอนรุ่นใหม่เนี่ยผู้สอนเองก็จะต้องหาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับมาผสมผสานกับองค์ความรู้เดิมที่เราได้เล่าเรียนมาเนาะแล้วก็ถ่ายทอดตรงนั้นครับผ่านนักศึกษานะครับส่วนในแง่ของการวิจัยนะครับเราก็จำเป็นจะต้องหาองค์ความรู้ใหม่ๆแล้วก็ทำการทดลองเพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่ตรงนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดเหมือนกันครับ ถ่ายทอดผ่านการตีพิมพ์ลงไปในวารสารระดับนานาชาตินะครับหรือวารสารระดับประเทศนะครับส่วนการบริการวิชาการเนี่ยก็เป็นการนำเอาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับที่เราได้มานะครับมาถ่ายทอดนะครับให้แก่ผู้ใช้งานจริงนะครับก็จำเป็นจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลที่ได้นะครับแล้วก็ถ่ายทอดไปให้ผู้ใช้งานเนี่ย เข้าใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ชุดทดสอบนั้นได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ในมุมของการทำงานร่วมกับคณะอื่นๆนะครับตัวผมเองก็มีประสบการณ์ในการทำงานวิจัยนะครับร่วมกับคณะอื่นๆเช่นคณะเภสัชศาสตร์นะครับคณะแพทยศาสตร์นะครับตรงนี้ก็เป็นมิติของการทำงานร่วมกันนะครับเป็นบูรณาการนะครับทำให้งานวิจัยของเราเนี่ย มีความเข้มแข็งทางวิชาการมากขึ้นนะครับเป็นการสร้างเครือข่ายนะครับของการวิจัยเนี่ย มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการสร้างโอกาสนะครับให้ผลงานวิจัยของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกนำไปใช้งานมากขึ้นครับถ้าพูดถึงการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกนะครับโดยส่วนตัวเนี่ย คิดว่ายากกว่าการทำงานวิจัยที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนาะนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการติดต่อสื่อสารทำความเข้าใจนะครับงานวิจัยที่เราคิดค้นอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยบางครั้งนักวิจัยก็จะคิดว่าเนี่ยคือวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับกระบวนการนี้คือง่ายที่สุดแล้วแต่ว่าเมื่อเรานำเอาองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับไปถ่ายทอดให้กับบุคลากรภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ดีนะครับได้ทดลองใช้เนี่ยสิ่งที่ได้รับข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะตรงนั้นนะครับบางครั้งมันก็อาจจะ เป็นอีกมุมหนึ่งกับสิ่งเราคิดไว้เช่นชุดทดสอบนี้อาจจะใช้ได้ยากนะครับอาจจะมีความแม่นยำได้น้อยกว่านะครับ คำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยไม่โดยส่วนตัวไม่ได้คิดว่ามันจะทำให้เราบั่นทอนการ ทำงานหรือบั่นทอน ด้อยค่าหรือทำให้เราน้อยใจหรือหมดกำลังใจในการทำงานเนาะแต่ว่าคำแนะนำตรงนั้นจริงๆมันคือสิ่งที่มีค่านะครับเราสามารถเอาคำแนะนำตรงนั้นนะครับกลับไปพัฒนาต้นแบบนะครับของเราให้ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็กลับไปเสนอเขาใหม่นะครับไปถ่ายทอดใหม่นะครับไปสื่อสารใหม่นะครับแล้วก็ถ้ามันมีกระบวนการทำแบบนี้หลายๆครั้งนะครับสุดท้ายแล้วหน่วยงานภายนอกนะครับก็จะยอมรับนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเลือก นวัตกรรมของเราไปใช้งานในที่สุดครับ จริงๆประกอบไปด้วยผลงานเด่นที่เกี่ยวข้องกับทั้ง3มิติเลยนะครับด้านการเรียนการสอนนะครับด้านการวิจัยและก็การบริการวิชาการนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นพวกการผลิต ชุดทดสอบนะครับเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับแล้วก็เป็นชุดทดสอบเพื่องานวิจัยรวมถึงการบริการวิชาการที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ครับแล้วก็เราก็วางแผนที่จะผลักดันนะครับองค์ความรู้นะครับที่มีอยู่แล้วนะครับต่อยอดนะครับให้ กลายเป็นชุดทดสอบที่สามารถ ถูกผลิตนะครับในมิติของ commercial นะครับหรือว่าทางการค้าได้มากขึ้นนะครับหรือมีการนำเอาชุดทดสอบที่เราพัฒนาขึ้นนะครับไปใช้เป็นวิธี มาตรฐานนะครับหรือวิธีที่สามารถใช้งานในห้องปฏิบัติการของตำรวจพิสูจน์หลักฐานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จริงมากขึ้นครับตั้งใจนะครับในงานที่ได้รับมอบหมายนะครับมีความมุ่งมั่นนะครับ ทุ่มเทนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำนะครับ ผลที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอาจจะได้รับการยอมรับในทันทีนะครับหรือมันอาจจะไม่ได้รับการยอมรับณเดี๋ยวนั้นณจุดนั้นนะครับแต่เชื่อว่า งานที่เราทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยบริการวิชาการนะครับหรือแม้งานเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับอยู่เสมอนะครับเพียงแค่ว่ามันจะถูกหยิบยกมาชูโลงในช่วงเวลาไหนเท่านั้นเองครับอุปสรรคในการทำงาน มีเสมอนะครับถ้าเราทำงานอยู่นะครับดังนั้นผมมองว่าอุปสรรคนั้นจริงๆมันคือแรงขับเคลื่อนทำให้เรา ก้าวขึ้นหรือมีประสบการณ์มากขึ้นครับดังนั้นการที่ในมุมผมการที่มีอุปสรรคนะครับแล้วทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้เนี่ย สิ่งสำคัญคือความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และทีมเวิร์คครับนะเมื่อเราเจอปัญหาแต่เรายังมีความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และที่สำคัญเรามีทีมเวิร์คคอย support หรือ cover เราเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ครับสำหรับแนวทางในการทำงานนะครับ โดยส่วนตัวมีแนวทางในการทำงาน มีความเชื่อในการทำงานเป็นทีม อยู่เสมอครับ ก็จะวางแผนในการทำงานไม่ได้เป็น one man show หรือการโชว์เดี่ยว แต่จะเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ มีการสนับสนุนนะครับ ทั้งอาจารย์ผู้ใหญ่ อาจารย์ที่เป็นผู้ร่วมงานนะครับ น้องๆผู้ช่วยวิจัยรวมถึงนักศึกษาที่มีส่วนร่วมในการทำวิจัยนะครับ เราตัวผมเองเนี่ยวางแนวทางการทำงานแนวทางนี้ตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้แนวทางนี้ในการทำงานวิจัยนะครับ แม้แต่การเรียนการสอนหรือบริการวิชาการก็ยังทำงานแนวทางนี้อยู่เสมอนะครับ ดังนั้นคนที่อยู่ในทีมนะครับ นอกจากจะได้ผลงานแล้วนะครับ ก็จะมีการร่วมกันแก้ปัญหาเนาะได้ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาวุโสนะครับ อาจารย์ ในกลุ่มที่เป็นนักวิจัยร่วมกันนะครับ รวมถึงน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับ แบ่งเวลาในการทำงานนะครับกับการพักผ่อนเนาะเท่าๆกันนะครับ ก็คือจะต้องพยายามใช้เวลาในการทำงานเนี่ยนะครับไม่เกิน 8 ชั่วโมงนะครับ พยายามอยู่ครับนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ต้องมีการ ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับต้องในความเห็นส่วนตัวเนี่ยแล้วก็แนวทางของเราคือพยายามแบ่งเวลาเนี่ยให้เท่าๆกันทั้งการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตนอกเวลางานครับ มุ่งมั่นนะครับ ก็ทุ่มเท และเชื่อใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเราจะต้องคว้าทุกโอกาสที่ได้รับมอบหมายครับทำให้เรานะครับสามารถ บรรลุเป้าหมายของการทำงานได้ทุกๆงานนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้เราอาจจะมีโอกาสได้รับรางวัลต่างๆนะครับ หรือส่งผลทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ มีการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในมิติต่างๆ เช่นในภาครัฐหรือภาคเอกชนครับ โดยส่วนตัวครับก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้รับรางวัลนี้จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าอาจจะไม่ได้รับรางวัลนี้เลย ถ้าไม่มีทีมเวิร์กที่ดีนะครับ ดังนั้นก็จะขอโอกาสตรงนี้ในการขอบคุณนะครับทีมทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาวุโสนะครับ อาจารย์พี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็อาจารย์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ รวมถึงน้องๆนักศึกษานะครับ ผู้ช่วยวิจัยทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันผลักดัน แล้วก็เชื่อมั่นในแนวทางของการทำงานนะครับ จนทำให้ งานต่างๆเนี่ยนะครับ ออกมาได้ดีและก็ได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้เราได้รับรางวัลในวันนี้ครับ